วังลดาวัลย์ ปลายสมัยรัชกาลที่ห้า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ายุคนธิคำพร กรมหลวงลพบุรีราเมศ ซึ่งใกล้จะสำเร็จการศึกษาจากประเทศอังกฤษ สมเด็จพระบรมชนกนาถได้ทรงพระกรุณาให้เตรียมสร้างวังเพื่อพระราชทานเป็นที่ประทับ ในเดือนมิถุนายนรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตรงกับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระอัคคชายาเธอ พระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์และพระราชธิดาไปทรงบรรจุพระฤกษ์ก่อรากตำหนัก วังแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้คลองผดุงกรุงเกษม เมื่อแล้วเสร็จเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีขึ้นตำหนักเมื่อวันที่ สิบ มกราคม รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบหก พระราชทานนามว่าวังลดาวัลย์ เพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงพระองค์เจ้าลดาวัลย์ กรมหมื่นภูมินทรภักดี ผู้เป็นเสด็จตาของเจ้าฟ้าพระราชโอรส วังลดาวัลย์นี้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายยีบลูโน สถาปนิกชาวอิตาเลียนออกแบบ และพระสถิตนิมานการ สถาปนิกชาวไทยเป็นผู้ควบคุมการก่อสร้าง มีลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมตะวันตกที่ผสมผสานศิลปะหลายยุคไว้ด้วยกัน เช่นอาคารในยุควิกตอเรียและวิลล่าแบบอิตาเลียน พระตำหนักใหญ่สองชั้น ทาสีเหลืองนวลตา มีความงามแบบเรียบง่าย แต่สง่าโอโถง ภายในมีโถงหน้า ท้องพระโรง ห้องเสวย ห้องพระและห้องบรรทม สิ่งที่สวยงามเป็นพิเศษ คือการตกแต่งประดับประดาด้วยประติมากรรม ภาพเขียนแบบตะวันตกและตะวันออกของจีน รวมถึงโคมไฟรูปทรงหลากหลาย ประติมากรรมที่สำคัญและสวยงามยิ่งได้แก่ ไม้แกะสลักเล่าวรรณกรรมจีนเรื่องสามก๊ก และพระวิมานไม้ ประดิษฐานพระพุทธรูป เขียนลายรดน้ำปิดทองภาพพุทธประวัติ ปัจจุบัน วังลดาวัลย์เป็นที่ตั้งของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ซึ่งได้จัดท้องพระโรงเป็นห้องสมุดดิจิทัลมั่นพัฒนา เป็นที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับแนวพระราชดำริ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการพัฒนาอย่างยั่งยืนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว